การอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก หรือมีลักษณะบางอย่างสามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปิดโอกาสให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นลองมาดู คนห้าแบบที่อยู่ใกล้แล้วอาจช่วยเสริมพลังให้คุณรวย หรือประสบความสำเร็จมากขึ้น หนึ่ง คนที่มีเป้าหมายชัดเจน คนที่มีเป้าหมายในชีวิตและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีความมุ่งมั่น และเดินหน้าสู่เป้าหมายของตัวเองได้ พวกเขามักจะแบ่งปันวิธีคิดและวิธีการจัดการชีวิตที่ช่วยให้คุณโฟกัส ในเส้นทางของคุณเองคนที่มีเป้าหมายชัดเจน คือคนที่รู้ว่าตนเองต้องการอะไรในชีวิตและสามารถวางแผนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนคนลักษณะนี้มักมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนพวกเขารู้ว่าต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่ององค์ของการงานการเงิน หรือชีวิตส่วนตัวเป้าหมายของพวกเขามักเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่นการสร้างธุรกิจการออมเงินให้ได้ตามเป้าหมาย สามารถวางแผนและจัดลำดับความสำคัญได้คนเหล่านี้มักวางแผนระยะสั้น และระยะยาวอย่างชัดเจน พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด และเลือกทำสิ่งนั้นก่อนมุ่งมั่นและอดทนแม้จะเจออุปสรรคหรือความล้มเหลวแต่พวกเขาไม่ย่อท้อและพร้อมจะเรียนรู้จากความผิดพลาดมีพลังใจที่เข้มแข็ง และสามารถโฟกัสที่เป้าหมายได้ตลอดเวลารู้จักปรับตัวและยืดหยุ่น หากเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผนคนที่มีเป้าหมายชัดเจน จะปรับกลยุทธ์ หรือเส้นทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับวิธีการแต่ยังคงยึดมั่นในเป้าหมายหลักสองคนที่มีทัศนคติบวก คนที่มองโลกในแง่ดีจะช่วยยกร้างพลังใจ และทำให้คุณมีมุมมองที่ดีในสถานการณ์ต่างๆ พวกเขามักจะส่งเสริม และให้กำลังใจคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากคนที่มีทัศนคติบวกคือคนที่มองโลกในแง่ดีและสามารถปรับตัว ว่ารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์คนแบบนี้มักมีพลังงานดีที่ช่วยส่งเสริมตนเอง และคนรอบข้างลองมาดูคุณลักษณะสำคัญของคนที่มีทัศนคติบวก มองหาด้านดีในทุกสถานการณ์แม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พวกเขาจะมองหาข้อดีหรือโอกาสที่ซ่อนน้อยพวกเขาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดส่งเสริมพลังใจให้ตัวเองและผู้อื่น คนที่มีทัศนคติบวกมักพูดจาสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายพวกเขาไม่ดูถูก หรือทำให้ผู้อื่นเสียกำลังใจ แต่จะช่วยสนับสนุน และผลักดันให้เกิดความมั่นใจมีความยืดหยุ่น ในการรับมือกับอุปสรรคเมื่อเผชิญปัญหาพวกเขาจะไม่ยอมแพ้แต่จะมองหาวิธีแก้ไขอย่างมีเหตุผล สามารถปรับตัวได้ดีและไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวมาทำลายกำลังใจเชื่อมั่นในความเป็นไปได้คนเหล่านี้มักมีความเชื่อว่าทุกสิ่งสามารถสำเร็จได้ ถ้าเราลงมือทำอย่างจริงจังพวกเขาจะไม่ตัดสินว่าบางสิ่ง เป็นไปไม่ได้โดยไม่ลองก่อนการอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติบวก จะช่วยให้คุณมองชีวิตในแง่ดีและสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานสามคนที่มีความรู้หรือเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณต้องการทำการได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์หรือความรู้ในสายงานที่คุณสนใจจะช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้นพวกเขาอาจแนะนำหรือชี้แนะวิธีที่เหมาะสมในการพัฒนาตัวเองคนที่มีความรู้หรือเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณต้องการทำคือบุคคลที่มีประสบการณ์และความชำนาญในด้านที่คุณสนใจหรือกำลังพยายามพัฒนาคนเหล่านี้สามารถช่วยแนะนำแนะแนวและให้คำปรึกษาเพื่อให้คุณก้าวหน้าได้เร็วขึ้นลองมาดูรายละเอียดเกี่ยว กับคนประเภทนี้มีประสบการณ์ตรงในด้านนั้นพวกเขาไม่เพียงแต่มีความรู้ทฤษฎีแต่ยังเคยปฏิบัติและประสบความสำเร็จจริงในสายงานหรือทักษะที่คุณสนใจสามารถเล่าประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์รวมถึงข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง เข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่ทำคนเชี่ยวชาญมักมีความเข้าใจในระดับลึกสามารถเชื่อมโยงความรู้ต่างๆเข้าด้วยกันพวกเขาสามารถอธิบายเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่ายและแนะนำวิธีคิดที่ช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้เองมีมุมมองที่กว้างและลึกคนที่เชี่ยวชาญมักมองเห็นภาพรวมของสิ่งที่ทำไม่เพียงแค่รายละเอียดเล็กๆพวกเขารู้ว่าแนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไร และสามารถให้คำแนะนำที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณคนที่มีความรู้หรือเชี่ยวชาญสามารถเป็นตัวเร่งสำคัญที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้รวดเร็วและมั่นคงสี่คน ที่มีนิสัยขยันและวินัยคนที่ทำงานหนัก และมีวินัยในชีวิตจะช่วยปลุกไฟและผลักดันให้คุณปรับตัวให้ดียิ่งขึ้นพวกเขาแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จเกิดจากความพยายามและการจัดการเวลาอย่างเหมาะสมคนที่มีนิสัยขยันและวินัยคือบุคคลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆด้วยความสม่ำเสมอ และตั้งอยู่ในกรอบของเป้าหมายที่ชัดเจนพวกเขาเป็นคนที่สามารถจัดการกับเวลาและพฤติกรรมของต่อ นอเองได้อย่างมีประสิทธิภาพลักษณะของคนประเภทนี้สามารถสรุปได้ดังนี้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ท้อถอยง่ายพวกเขาไม่หยุดอยู่แค่การคิด หรือวางแผนแต่ลงมือทำทันทีและทำอย่างต่อเนื่องจนงานสำเร็จแม้เจออุปสรรคหรือความยากลำบากก็จะไม่ย่อท้อหรือเลิกกลางคันจัดระเบียบชีวิตได้ดีหนอที่มีวินัยมักมีตารางเวลาหรือแผนงานที่ชัดเจนการตั้งเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์หรือระยะยาวพวกเขารู้จักลำดับความสำคัญของงานและทำสิ่งสำคัญก่อนเสมออดทนต่อความยากลำบากพวกเขามีความอดทนในการทำสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความพยายามไม่หวังผลลัพธ์ทันทีการอดทนนี้ พาะทำให้พวกเขาเติบโตและเก่งขึ้นในระยะยาวไม่ปล่อยตัวตามอารมณ์คนที่มีวินัยรู้จักควบคุมตัวเองไม่ยอมให้ความเกียจคร้าน หรือสิ่งรบกวนมาขัดขวางเป้าหมายพวกเขามักมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องทำและทำสิ่งนั้นแม้บางครั้งจะไม่อยากทำที่ขยันและมีวินัยเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ไม่มีวันหยุดนิ่งพวกเขาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ผ่านความมุ่งมั่นเล็กๆในทุกวันและความสำเร็จที่มั่นคงมาก่อเกิดขึ้นจากลักษณะนี้ห้าคนที่มีเครือข่ายดีคนที่มีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่กว้างขวางสามารถช่วยเปิดประตูโอกาสให้คุณได้พวกเขาอาจช่วยแนะนำคุณให้รัก รู้จักคนที่สามารถสนับสนุนหรือร่วมมือกับคุณในเส้นทางของความสำเร็จคนที่มีเครือข่ายดีคือบุคคล ที่สามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับคนหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานธุรกิจ หรือชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์เหล่านี้ช่วยเปิดโอกาสและเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากร หรือโอกาสต่างๆได้ง่ายขึ้นคนเหล่านี้มักมีลักษณะเด่นดังนี้รู้จักผู้คนหลากหลายวงการพวกเขามีความสัมพันธ์กับบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆเช่นนักธุรกิจนักวิชาการหรือผู้นำในสาขาเฉพาะเครือข่ายของพวกเขาไม่จำกัดเฉพาะสายงานเดียวแต่ขยายครอบ คลุมหลายด้านที่เป็นประโยชน์มีทักษะในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมคนที่มีเครือข่ายดีมักมีความสามารถในการพูดคุยอและสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ง่ายพวกเขารู้จักวิธีแสดงความสนใจและทำให้ผู้อื่น รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ด้วยรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวได้พวกเขาไม่เพียงแค่สร้างเครือข่ายแต่ยังให้ความสำคัญกับการดูแลและรักษาความสัมพันธ์เหล่านั้นมักแสดงความใส่ใจการทักทายการช่วยเหลือหรือการร่วมงานในโอกาสต่างๆเป็นคนที่ให้มากว่า รับคนที่มีเครือข่ายดีมักมีนิสัยช่วยเหลือผู้อื่นก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนทันทีการเป็นผู้ให้ทำให้พวกเข หาได้รับความไว้วางใจและการสนับสนุนจากเครือข่ายของพวกเขาการอยู่ใกล้คนที่มีเครือข่ายดีไม่เพียงแค่ช่วยเปิดโอกาส ให้คุณแต่ยังสอนให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างดูแลความสัมพันธ์